วันก่อนนะครับผมเลื่อนไปเจอคลิปของคลินิกเวชกรรมคลินิกหนึ่งมานะครับเขาพูดถึงว่าทำไมจัดฟันแล้วหน้าเบี้ยวเขาบอกว่าถ้าในการจัดฟันนะครับมีการใช้ยางดึงเพื่อบิดฟันนะครับจะทำให้หน้าเบี้ยว และแนวทางการแก้ไขนะครับก็คือให้ฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ครับคือผมฟังแล้วนะครับอยากจะบอกว่า คุณหมอครับถ้าบังเอิญว่าไอการจัดฟันเนี่ยมันทำให้หน้าเบี้ยวได้จริงนะครับ จากการจัดฟันเนี่ยนะครับนะทำไมถึงไม่ใช่การจัดฟันแก้ ทำไมถึงแนะนำให้ใช้การฉีดโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์แก้เพราะถ้ายางเส้นเล็กๆเนี่ยที่มันสามารถดึงหน้าที่ตรงอยู่ให้มันเบี้ยวไปได้ทำไมมันจะดึงกลับไม่ได้ล่ะครับโอเคเรื่องนี้จริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าการจัดฟันมันมีการดึงฟันแล้วดึงให้หน้าที่ตรงเนี่ยไปเบี้ยวได้นะครับแสดงว่าถ้ามีคนไข้หน้าเบี้ยวเราดึงกลับมาให้ตรงก็ต้องทำได้ใช่ไหมครับแต่คนไข้ลองไปหาดูนะครับหาข้อมูลดูนะครับว่ามีคลินิกไหนหรือคุณหมอคนไหนที่รับ แก้ไขหน้าเบี้ยวด้วยการจัดฟันบ้างคุณจะหาไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะมันทำไม่ได้ไงครับโอเคคุณอาจจะเคยเห็นบ้างว่ามีรีวิวจัดฟันเพื่อแก้หน้าเบี้ยวนะครับซึ่งผมเองก็เคยทำไว้นะครับโอเคมันทำได้ครับแต่กรณีที่แก้หน้าเบี้ยวจากการจัดฟันเนี่ยนะครับต้องเป็นเคสที่เรียกว่า functional shift ซึ่งเคสแบบนี้ไม่ได้พบเยอะครับในผมตรวจคนไข้สัก100คนเนี่ยจะเจอแค่ประมาณ 2-3 คนเท่านั้นและเทคนิคที่ใช้ในการแก้เบี้ยวในเคส functional shift นะครับก็ไม่สามารถเอามาใช้กับเคสทั่วไปได้ข้อที่2นะครับการดึงฟันการดึงยางหรือใช้เครื่องมืออะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ฟันเคลื่อนเนี่ยมันคือการเคลื่อนฟันครับไม่ได้เคลื่อนขากรรไกรนะครับฟันคนเราสามารถเคลื่อนไปเคลื่อนมาในกระดูกขากรรไกรได้โดยไม่ทำให้กระดูกขากรรไกรเบี้ยวหรือเคลื่อนไปถ้ากระดูกขากรรไกรนะครับสามารถถูกดึงจนเบี้ยวได้จริงนะครับอย่างที่ถูกกล่าวอ้างนะฮะก็คือว่าการเนี่ยเวลาถูกดึงให้เบี้ยวไปนะครับคนไข้เคี้ยวอาหารไม่ได้แล้วครับเพราะอะไร เพราะข้อต่อขากรรไกรนะครับมันติดอยู่กับกรามนะครับถ้ากรามมันเบี้ยวไปจริงนะครับข้อต่อขากรรไกรเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากเบ้าแล้วครับคนไข้เคี้ยวอาหารไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่จริงนะครับข้อที่3นะครับถึงผมจะบอกว่าการจัดฟันทำให้หน้าเบี้ยวไม่ได้จริงนะครับแต่โอเคมันมีบางเคสที่ดูเหมือนเบี้ยวมากขึ้นได้นะครับซึ่งจะเกิดในกรณีที่ว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องคางเบี้ยวมากๆอยู่แล้วแล้วจัดฟันให้ตรงนะครับพอฟันดูตรงขึ้นนะครับกรามที่มันเบี้ยวอยู่แล้วนะครับอาจจะดูเหมือนเบี้ยวมากขึ้นได้นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับมันเกิดขึ้นกับกรณีที่ว่าคางเบี้ยวมากๆอยู่แล้วไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนด้วยและในกรณีที่คนไข้มีปัญหาเรื่องหน้าเบี้ยวและคางเบี้ยวมากนะครับสามารถแก้ไขได้ด้วยการผ่าตัดขากรรไกรครับหรือการใช้การศัลยกรรมช่วย ซึ่งโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์นะครับก็สามารถช่วยได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยได้ 100% เท่าการผ่าตัดขากรรไกรสรุปนะครับการจัดฟันนะครับไม่สามารถทำให้หน้าเบี้ยวได้จริงๆนะครับ